สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา JIB-TV ทุกๆวันนี้เนี่ยนะครับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบ เฟอร์นิเจอร์อีกหนึ่งอย่างที่คนกำลังนิยมกันนะครับก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่มีเสียง มันคือลำโพง นะฮะแล้วลำโพงมันสามารถไปวางอยู่มุมไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการในตัวบ้านของคุณ เอาไปวางโชว์ก็ได้นะครับวันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีชื่อว่า Marshall Marshall จริงๆแล้วเด่นในเรื่องของเสียงนะครับเขาทำตู้กีตาร์ตู้แอมป์ power อะไรมาตั้งนานมากแล้ว นะครับแล้วช่วงนี้เนี่ยเขากำลังฮอตมากครับสำหรับลำโพงหูฟังนะครับมีขายบ้านเรากันเกลื่อนกลาดทั่วประเทศไทย เจ บี เราก็มีนะครับวันนี้ผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ MARSHALL STANMORE Bluetooth Speaker หลายๆ คนเริ่มงงเอ้ยตกลง เจ บี ขายอะไรวะ เจ บี ขายทุกอย่างครับที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ ไอ ที คอมพิวเตอร์ รวมถึงอุปกรณ์ส่วนพ่วง อันนี้ก็เช่นกัน มันสามารถต่อโทรศัพท์ได้นะครับ เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลเข้ากับคอมพิวเตอร์ก็ได้ นั่นก็หมายความว่ามันก็ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ก็ได้หรือว่า ไอ ที ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราขายครับ ขายทุกสิ่ง หลักหลายพันรายการที่เรามีเนี่ยนะครับ เราจัดให้เต็มที่ ถ้าไม่มีก็คือยังไม่มี ถ้ามีก็คือมี ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันสำหรับ MARSHALL STANMORE ลำโพง Small Insight ตัวนี้ จริงๆ แล้วเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สีนะครับ คือสีดำ สีน้ำตาล และสีขาว สีขาวเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ เพราะสีขาวมันหมด ขายดีจัด จริงๆ แล้วก็กำลังมาส่งนะครับ แต่ว่าเรากำลังถ่ายอยู่ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร <laughs> อ่ะตามนี้ เดี๋ยวนี้ให้ดูสีดำกัน เพราะว่าสีน้ำตาลเนี่ยเดินไปตาม บี ทู เอส ก็เจอ ตามซีนโซนก็เจอนะครับ ให้ดูสีดำกันเพราะว่า ผมเห็นว่าบางที่ไม่ค่อยวางสีดำโชว์กัน อ่ะดูกันนะครับของตัว Stanmore ตัวนี้ ถ้ามองจากทางด้านหน้านะครับ มองเผินๆเนี่ยเฮ้ยดูไม่ออกเลยตู้แอมกีตาร์หรือเปล่า อ่าไม่ใช่ครับ MARSHALL STANMORE มันเป็นลำโพงนะครับที่สามารถวางแทนเฟอร์นิเจอร์ได้นั่นเอง ข้างหน้าตรงนี้มันเป็นแผง shield แผง shield ปกติเราจะเห็นว่าเป็นลวดนะครับหรือเป็นเหมือนคล้ายๆพลาสติก แต่ตัวนี้ครับเป็น shield ที่ ดูเหมือนกระสอบเหมือนเสื่อถักขึ้นมานะครับหนึ่งเลยคือป้องกันในเรื่องของไม่ให้เราเอามือไปโดนตัวหน้าลำโพงนะครับหรือว่าเป็นเอาไม้แทงเด็กซนอะไรอย่างเงี้ยกันเอาไว้ และสองคือเรื่องของการกรองเสียงเสียงออกจากหน้าลำโพงออกมาปุ๊บมาโดน shield ตัวนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของมุมเสียง หรือว่าทิศทางของเสียงด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงเนื้อเสียงก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับรวมไปถึงการดีไซน์ก็เป็นแบบนี้นะครับมีโลโก้ Marshall เป็นสีทองนะฮะเป็นตัวสีขาวเหมือน shadow เงาอยู่นะครับสวยงามวัสดุของตัวมันนะครับมองภายนอกเนี่ยชัดเจนเลยคือหนัง นะฮะหนังก็เป็นหนังลายทั่วไปนะครับเหมือนเบาะรถยนต์นะฮะแต่ว่าผมลองเคาะดูแล้ว โอ้โห ไม่ใช่ไม้อัดบางๆทั่วไปนะครับอันนี้ วัสดุไม้คล้ายๆกับเกรดเดียวของตู้แอมอ่าประมาณนี้ หนาครับแล้วน้ำหนักก็ไม่ใช่เบาครับผมซึ่ง panel ตรงด้านบนนะครับเขาจะเน้นเป็นสีโทนทองตัดกับดำทั้งหมดเลยนะครับทำให้มันดูวินเทจบวกความหรูหราเข้าไปด้วยอย่างแรกครับตรงนี้จะเป็น Go Jack สามจุดห้า มิลสำหรับเชื่อมต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะเป็น Input ที่หนึ่ง และตรงนี้ถัดมาตรงนี้ครับจะเป็น แอล อี ดี นะครับสี่ดวงบอกสถานะการเชื่อมต่ออยู่ครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ Optical แบบดิจิตอลนะครับหรือว่า Input หนึ่ง Input สอง แล้วก็จะมี Volume นะครับเป็นตัวหมุนอีกสามปุ่มด้วยกันแต่ละปุ่มค่อนข้างที่จะหนืดน้ำหนักกำลังดีนะฮะเป็นทั้ง Volume เสียง Volume ของเบสแล้วก็ Volume Treble ขยับมาทางขวาอันนี้จะเป็นปุ่มนะครับ Source แล้วก็ Wake ให้เลือกแหล่งที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับกดไล่ไป ด้านล่างนะครับเป็นปุ่ม pair สำหรับเชื่อมต่อบลูทูธ ทางขวาแน่นอนครับ on off power switch เขาทำมาให้เหมือนกับปุ่มเปิดปิดของตู้แอมป์กีตาร์เลยเหมือนเป๊ะ panel ด้านบนรู้ไปแล้วนะครับทีนี้ panel การเชื่อมต่อทางด้านหลังเริ่มจากปลั๊กไฟเลี้ยงก่อนเลยนะครับปลั๊กไฟทั่วไปนี่นะฮะได้หมดครับตั้งแต่หนึ่งร้อยโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ห้าสิบ หกสิบเฮิรตซ์ นะฮะอันนี้เนี่ยได้หมดเลยทั่วโลกนะครับเขาบอกว่ากินไฟ maximum สองร้อยวัตต์เท่านั้นเองนะครับถัดมานี่เลย Optical In อ่า เอส พี ดี ไอ เอฟ แบบดิจิตอลนะครับหนึ่งช่อง แล้วก็เป็น อาร์ ซี เอ นะฮะขาวแดงซ้ายขวาอีกหนึ่งช่องอันนี้เป็น Input ที่สอง และสวิตช์ตรงนี้ นะครับสามารถเลือกเข้าสู่ Standby Mode ได้ Standby Mode เนี่ยนะครับมันก็คือว่าเป็นการช่วยประหยัดพลังงานนะครับสมมุติว่าผม ปรับสวิตช์ไปที่นี่เลย Power Saver มันจะใช้ควบคู่กับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเท่านั้นนะครับสมมุติผมเปิดเพลงฟังผ่านบลูทูธ นะครับเมียบอกน้ำปลาหมดเฮ้ยไปซื้อน้ำปลาดิออกไปซื้อน้ำปลาเกินยี่สิบนาทีปุ๊บมันจะดับเองอัตโนมัตินะครับทีนี้ซื้อน้ำปลากลับมาเสร็จ มาแล้วอยากฟังเพลงต่อนะครับพอโดนเมียด่ามาฟังเพลงเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยทำไงเปิดไม่ติดคุณก็ปรับมาที่ standard เหมือนเดิมมันก็จะปลุกมันขึ้นมาหรือจะมากดที่ปุ่ม Wake ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ใช้งานได้ตามปกติ ทางซ้ายสุดนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นช่องลมบายพาสสำหรับซับวูเฟอร์ซึ่งไอตัวดอกซับวูเฟอร์นะครับมันวางอยู่ทางนี้ มันหันหน้าออกวางอยู่ตรงกลางพอดีนะครับเป็นซับวูเฟอร์ขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้วยิงออก ผมรู้ได้ยังไงผมไม่ได้แกะ ผมเปิดคู่มือ <laughs> นะครับตามนี้แล้วก็จะมี tweeter dome ซ้ายขวานะครับเป็นขนาดสามส่วนสี่นิ้วอยู่อีกนะครับเป็นสเตอริโอนั่นเอง แล้วด้านล่างของตัว Stanmore นะครับจะมีขาเป็นลูกยางแบบนี้อยู่สี่จุดช่วยกันนะครับไม่ให้มันลื่นนะฮะแล้วก็วางให้มันแน่นด้วยในเรื่องของ specification technical นะครับเดี๋ยวผมจะบอกตามนี้ครับสเปคครับเอาดอกลำโพงก่อนเลยนะครับดอก tweeter เนี่ยเป็น dome tweeter นะครับขนาดสามส่วนสี่นิ้ว นะครับมีสองตัวด้วยกันซ้ายขวาเป็นสเตอริโอยิงแยกออกจากกันซับวูเฟอร์ขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้วครับอีกหนึ่งตัววางอยู่ตรงกลางเลย ถัดมาครับในเรื่องของ power amplify นะครับ ยี่สิบ วัตต์ต่อตัวสำหรับลำโพงซ้ายขวา และ สี่สิบ วัตต์สำหรับ subwoofer ย่านความถี่ครับ ตอบสนองที่ สี่สิบห้า เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบสอง กิโลเฮิรตซ์นะครับ มีความเพี้ยนบวกลบ สาม เดซิเบลเท่านั้นเอง ขำๆครับ Max Output ของมันอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ Max Power Consumption ของมันนะครับ กินไฟ สองร้อย วัตต์อาวเท่านั้นเองครับ สำหรับอุปกรณ์ bundle นะครับเขาจะ packaging มาให้แบบนี้เลยอยู่ในกล่องนะครับ เอาอย่างแรกก่อน สมุดคู่มือครับ หนึ่งเล่ม ขนาดสมุดคู่มือนะครับยังวินเทจเลย ยังเป็นระบบอัดเข้าสันกาวอยู่เลยนะครับ ผมดูแล้วเออเฮ้ยเขาก็เข้าท่านะ เข้าใจคิด ไหนๆก็วินเทจสไตล์แล้วก็เป็นวินเทจให้หมดเลย อย่างที่สองครับ อันนี้เป็นสาย line in หัวทั้งสองด้านเป็น สามจุดห้า มิล สาม pole เหมือนกันเป็น Gold Jack แล้วก็ชุดสายปลั๊กไฟเลี้ยงครับ ให้สายมา สอง แบบ สอง หัว อ่ะ ทีนี้เอาเรื่องของสีก่อนเลยนะครับ มันจะมี สาม สี สีดำเนี่ยดูหรู มีดีไซน์เก๋ สีน้ำตาลดูวินเทจนะครับ ดูเก่าแต่ลึกลับนะอีกหนึ่งสีครับ สีขาวดู modern แต่ถ้าเป็นตัวผมนะ บ้านผมสีเหลืองครึ่งหลัง สีแดงครึ่งหลัง ผมวางสีขาวข้างบน ผมวางสีดำข้างล่าง ก็ตามนั้น <laughs> เอาโทนเสียงแล้วกัน ผมฟังแล้ว เปิดฟังส่วนใหญ่ผมจะเน้นแจ๊สบลูนะครับ แล้วก็เติมเข้ามาเป็นคลาสสิกร็อกนิดนึง ผมว่ามันจะออกแนวคลาสสิกร็อกซะมากกว่านะ จริงๆแล้วสำหรับ Stanmore นะครับ โทนเสียงจะเป็นประมาณนั้นนะฮะแจ๊สกับบลูตอบโจทย์ได้เหมือนกัน ผมชอบในช่วงชักของซับวูเฟอร์ต่อให้เร่ง boost low มากเท่าไหร่ ยังไง sub ก็ไม่ขยับเขาเรียกว่าอะไร ไม่ขับ ไม่ดันให้มันแตก ไม่ให้มันพร่านะครับ เสียง high เสียงกลางชัดเจน ครบถ้วน เสียงดนตรีฟังเพราะตามนี้นะครับ ลอง search ดูราคาเล่นๆก่อนที่หน้าเว็บของเราขำๆครับ หมื่นห้าพันกว่าบาทเท่านั้นเองครับ อย่าลืมครับ JIB เราก็มีนะฮะของแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าจะมาซื้อเลย เฮ้ยชอบตั้งใจอยู่แล้วเพิ่งรู้ว่า JIB มีขายมาเลยครับ หน้าร้าน JIB ทุกสาขาทั่วประเทศ ถ้าไม่อยากเดินทางก็ JIB ออนไลน์ครับ สั่งซื้อจ่ายเงินเดี๋ยวของส่งถึงหน้าบ้าน สะดวกปลอดภัยรวดเร็วไว้ใจได้ตามนั้นเลยฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ JIB ออนไลน์ของเรา แล้วก็ฝากพวกเราไว้ด้วยครับ JIB-TV ทุกสิ่งทุกอย่างใน JIB เราจัดพรีวิวให้ได้ชมกันก่อน เพื่อการตัดสินใจที่ง่ายขึ้น วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ